ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
ถามภาพยนตร์เรื่องนี้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ถ่ายทำมาได้มากน้อยแค่ไหน
พี คิว ที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ทีน่าจะคิวที่สองมั้งคะน่าน่าจะประมาณคิวที่สองค่ะ
ไม่ใช่ดิน่าจะสามบ้างวันนั้นอ่ะวันนั้นวันนั้นที่พี่มีหนึ่ง
อ่ะ ต่อ
พี่ถ่ายสองวันนี่
อ่ะฮะ ใช่ค่ะสามคิว
เอาวันนี้วันสาม
สามก็ได้เออ
คิวที่สามแล้วค่ะ
อืม
ส่วนผมคิวที่สองครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะเริ่มถ่ายกันแล้ว
ก็ ดีค่ะเป็นเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็ชีวิตจริงก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่
อืม
มันมันอธิบายขยายความหน่อยไม่ยังไงมัน
ก็
ความเป็นของ
ความท้าทายยังเออยังไง
รูปแบบการทำงานหรือว่ายังไงคะ
ในเรื่องของการแบบต้องเจอกับผีการขึ้นสลิงหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเคยไม่เคยเห็นพี่ก้าวขึ้นสลิงเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมรูป
หลายอย่างหลายอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าแบบต้องมาเป็นผีที่แบบว่าสัมผัสอะไรไม่ได้เลยหรือว่าอะไรอุ๊ย พูดมากเลยนะ
<laughs> คือบทคือบทมันจะมีความแรงอย่างนี้เหรอท้าทายเราทั้งสองคน
ครับผมประมาณนั้น ท้าทายมากเพราะว่าไม่เคยรับบทบาทอะไรแบบนี้มาก่อน
ท้าทายค่ะ
ทางไรเดอร์ก็ไม่เคยเป็น
อืม
ก็ต้องไปเรียนรู้วิธีล่าสุดเนี่ยผมซีนแรกวันแรกผมก็ต้องหมุนรถเลย
<laughs>
อ่
หมุนรถแบบพี่
เออ
า
ไรเดอร์แบบแบบคือเอียงรถแล้วก็หมุนอย่างเงี้ย
อ่
อ่า
ม้วนเดียวจบตอน
า
take แรก สองสาม take แรกก็ทำไม่เป็น
อืม
พอจบวันแค่นั้นแหละหมุนพิ้วเลยอ่ะ
ได้ ได้เลย
ใช่
อ่า
หลังๆว่ากลับไปจะเป็นเหมือนตอนที่บ้าน
ก็ไปหมดเลยหุ่นต่อ
พี่รู้ว่าพี่กลับไปบ้านมาได้ขาเข่าพี่เดี้ยงไปเลย
โอ
เอ้อ
เป็นอาทิตย์
ยหมดหลายรอบอยู่อะค่ะ
อ่าแสดงว่าตัวเก้าเองก็จะต้องได้เล่นอะไรที่แปลกๆเลยสิในเรื่องนี้
ใช่ฮะ แปลกเยอะมากเลยครับคือ ทุกอย่างเลย จริงเลย
อย่างขึ้นสลิงถือเป็นครั้งแรกของเราด้วยไหมคะ
ครั้งแรกครับครั้งแรกเพราะว่า
เตรียมตัวเตรียมใจยังไง
ไม่อะผมเป็นคนสนุกกับงานอยู่แล้วสนุกกับการทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็แบบว่า
อ่า
ปล่อยใจไปกับมันเลย
อ่ามีแอบกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะเพราะว่าขึ้นสลิงมันก็งานปราบเซียนอยู่
ไม่ไม่ไม่กลัวกลัวอย่างเดียวครับ
<laughs> กลัวน้องชายเจ็บ
แล้วมันเจ็บ
เจ็บขา
เจ็บขาใช่ฮะมันล้าง
เออ
เออ เหมือนเลือดไม่สูบฉีด
ใช่
<laughs>
ม่วงแล้วเนี่ย
เอ้ยหมายถึงขา
ขาครับ
เออ
ขาเออ
เออ
พี่นะคะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
เอาขึ้นเหรอเขาด้วยไหมสลิง
มีขึ้นค่ะมีขึ้นไปแล้วคิวหนึ่งค่ะก็
อ่า
สนุกดีแล้วก็แปลกดีแล้วก็ว้าวว้าวในทุกๆการถ่ายทำเกือบทุกฉากเลยเพราะปกติเรื่องที่เราได้รับมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้มันคือแบบ
อืม
เรามีใส่เครื่องที่ตัวแล้วเราต้องตกใจเราเล่นกับอากาศซึ่งมัน มันท้าทายแล้วมันก็ยากมากๆสำหรับหนูค่ะ
ความ
เหมือนเราต้องจินตนาการใช่ไหมว่าเขาจะ
ต้องจินตนาการ
ครับ
โผล่มาทางไหนอะไรยังไงอย่างนี้
ใช่
ใช่
ค่ะแล้วเหมือนเราเล่นกับกล้องอะค่ะเหมือนกล้องคือผีกล้องคืออะไรอย่างเงี้ยมันยากมากสำหรับหนู
ความภาพยนตร์เองมันมันต้องเล่นใหญ่กว่าปกติอยู่แล้วด้วยมันเป็นยังไงบ้างคะ
อืมสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าภาพยนตร์ไม่ไม่ได้ต้องเล่นใหญ่มากค่ะแต่ว่าก็คือเล่นปกติเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็นหนังผีอะค่ะมันต้องตกใจซึ่งในชีวิตจริงถ้าเราเจอผีเราก็คงตกใจมากอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าพออันเนี้ยมันมันไม่ใช่ผีจริงๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องจินตนาการว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นยังไงหรือว่าพอผู้กำกับก็น่ารักในแง่ที่ว่าพี่ออสเขาก็จะเอาภาพมาให้ดูคร่าวๆว่า ถ้าถ่ายทำออกมามันจะเป็นประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเหมือนเราจะได้เข้าใจภาพรวมของซีนว่าเราจะต้องแบบรู้สึกยังไง
ครับ
ครับครับ
ผมเหรอก็ไม่ไม่ค่อยกังวลทางทางอะไรมากมายแต่จะกังวลทางเรื่องแบบว่าการจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีภาพในหัวมันก็ไม่ค่อยชัดแบบว่าเราต้องเล่นกับกล้องเล่นกับคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบจินตนาการให้ inner มันแบบมันแบบว่ามันมีความรู้สึกมากๆอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยนะครับที่เป็นห่วงเพราะบางทีมันต้องเล่นกับ
อืม
ซี จี ค่อนข้างมากอะไร
บางคนเล่นภาพยนตร์เขาต้องมีการไปเรียนทักษะต่างๆเพิ่มมาอย่างเราสองคนมีไหมคะ
ใช่ แล้วก็มีการเวิร์กช็อปกันนะแล้วก็มี work มีการเวิร์กช็อปกับน้องๆกันแล้วก็มีการเรียน acting อะไรกับทางผู้กำกับอะไรเพราะว่าพี่เขาก็ทำมาแนวนี้มาแบบว่าโดยเฉพาะเลย
แล้วมีแบบขอเครื่องรางของขลังเขาไหมเอามาเล่นหนังแนวนี้ด้วย
<laughs>
ซีจีเยอะอีกขึ้นอะไรอะไรอีกอะไรอย่างนี้อยากจะ
ตอนนี้ยังไม่ได้พกเลยฮะ
อ่า
<laughs> ยังไม่เจอใช่ไหม
ใช่เพราะว่ายังรู้สึกว่าตอนนี้ยังมาแบบแค่สต
อ่า
ู
อ่า
หรือว่าอะไรเงี้ยยังยังยังไม่ได้แบบว่าไปนอกสถานที่หรืออะไรเงี้ย
ยังไม่สถานที่จริงอะนะ
กลัวไหมคะสองคนเป็นใครกลัวไหมกลัวผีนี่ไหมคะ
กลัวค่ะหนูกลัว
ก็กลัวครับกลัวฮะกลัวเหรอฮะ
เออ
เออ
จริงๆเหมือนแบบ <clears throat> แค่พี่ที่เขาเล่นเป็นผีอะค่ะ
เดินในกอง
เดินในกรงหนูยังกลัวเลยคือแบบเหมือนเขานั่งอยู่ในมุมอะค่ะแล้วแบบเหมือนมันมีสลิงแล้วทีนี้มันก็เป็นมืดๆแล้วในสตูเขาก็ปล่อยควันมา
เออ อืม อ่า
แล้วหนูดูแล้วหนูก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็น่ากลัวอยู่
เออ มันติดตาแบบเวลาได้ขับรถนั่งรถกลับบ้านแล้วมองกระจกแล้วจะติดอะไรอย่างนี้มีไหม
ก็เนี่ยผมก็พยายามทำใจอยู่เพราะว่าผมไม่อยากจ้องตาพี่เขาเยอะตอนแบบตอนถ่ายแต่มันแบบมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆผมกลัวเก็บไปฝันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ใช่มันก็ลำบากอยู่นะใช่
ในในเรื่องจะได้ร่วมงานกับนักแสดงมากฝีมือหลายคนด้วยเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่อย่างพี่แอนซีเรียม
ใช่พี่แอนซีเรียมแล้วก็พี่ที่เล่นเป็นพ่อหนู
ใช่
พี่เก่ง
เป็นไงบ้าง เต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นค่ะ
ขอวิชาอะไรจากเขาบ้างไหมคะเขาก็แบบโอ้โหระดับนั้นนะมืออาชีพเลย
ด้วยความที่ว่าเพิ่งเพิ่งเจอกันแค่คิวเดียวค่ะคิดว่าหลังจากเนี้ยก็คงแบบเวลาพี่เขาเล่นก็คงแอบไปดูหรือว่าไปซึมซับความรู้สึกต่างๆว่าเขาเล่นยังไงหรือว่าก่อนที่เขาจะ action เขาเตรียมตัวยังไงค่ะ
คิวเดียวแล้วเป็นยังไงบ้างคะได้เห็นฝีมือการแสดงของพี่เขาแล้ว
โอ้พี่แอนเก่งค่ะเหมือนมันเป็นซีนที่น้ำตาต้องหยดเป๊ะอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราด้วยความมันมีเรื่องของเทคนิคทางกล้องอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องหลาย take แล้วพี่แอนก็เป๊ะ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 แบบเกือบทุก take เลย
ได้เลยสั่งได้เลย
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเขาเขาเก่งมาก
อืม
เรื่องนี้จะยังไงได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงนี่เพิ่งเริ่มไป ที่เองเนาะ
ก็เอาจริงๆไทม์ไลน์มันก็ on air มันน่าจะประมาณช่วงหลังจากดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันของเราจบไปประมาณนิดหน่อยนิดหน่อยฮะแล้วก็อีกไม่ ไม่กี่เดือนเองเนาะหรือว่าอาจจะเป็นสัปดาห์ก็ได้เรื่องนี้ก็จะ
เดือน ประมาณยี่สิบยี่สิบ
on air เข้าฉายลงภาพยนตร์เลย
เรียกว่าต่อเนื่องถ้าถ้าคนฟินจากคอนเสิร์ตเสร็จก็มาอันนี้เลยแต่มันจะคนละ feel กันหน่อย
คนละคนละ feel กันหน่อยแต่ก็ยังมีแบบว่าเรื่องราวของความรักอะไร
คนละ feel ค่ะ
แต่ละครหน่อยละกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้อย่างเรื่องยังแบบยังไม่ถึงคิวของเรื่องเราเนาะ
ครับผม ยังไม่ถึงนะ
แต่ว่าเรื่องก่อนหน้าเขาทำไว้แบบค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้โห
กว่าจะมาถึงตอนเรากดดันขนาดไหน
กดดันไหม กดดันไหม
ลุ้นค่ะลุ้นมากกว่า
ลุ้นครับลุ้น ใช่ฮะลุ้นก็จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเพราะว่าเราก็ ค่อนข้างแบบว่าไว้ใจในการทำงานของทีมงานเราอยู่แล้วนะทำทีมงานทางหลังบ้านของพี่คิงอยู่แล้ว
อืม
เช็ค feedback เรื่องอื่นบ้างไหมคะ
ได้ดูไหมเออของเขา
ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้ติดตามโซเชียลเท่าไหร่ครับต้องถามน้องฮะน้องก็จะเป็นคนมาเล่าให้ฟังผม
อ่าเป็น
อ่ายังไงครับพี่พี
ที่กอง
อ่า
เมาส์เรื่องไงบ้าง
หนูไม่หนูหนูช่วงนี้หนูก็ทำงานเจ็ดวันเหมือนกันค่ะแต่ว่าเวลาเราถ่ายโซเชียลเราก็จะเห็นว่าเออล่าสุด feedback ขวัญฤทัยดีมาก
อ่า
ก็รู้สึกดีใจไปกับว่าเออดีใจไปกับทั้งไมกี้ยาดาผู้จัดแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยเพราะว่าแบบ
อืม
รู้มาว่า ทุกทุกเรื่องอะค่ะทุกคนเขาตั้งใจ <coughs> ทำผลิตผลงานกันออกมามากๆแล้วพอผลตอบรับออกมาดีก็รู้สึกดีใจไปกับทุกคนด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็อยากจะฝากทุกคนติดตามเรื่องต่อๆมาไม่ว่าจะเป็นใจที่สุดดุจอัปสรแล้วก็เป็นเรื่องของเราพรชีวัน
แล้วก็พรชีวัน
อืมพอมีแบบมุมบวกแล้วจริงๆแล้วมันต้องมีมุมลบเหมือนกันเราเองเตรียมรับมือกับเรื่องแบบนี้ยังไงบ้างคะ
อืม ก็ สำหรับหนูก็เราเราก็ทำเต็มที่ที่สุดณเวลานั้นที่เราจะทำได้ค่ะไม่ว่าผลตอบรับจะออกมาเป็นยังไงถ้าเป็นส่วนที่ดีแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะส่วนถ้ามันเป็นในเชิงลบเราก็รับฟังอะไรที่เราแก้ไขได้แล้วก็จะเอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขพัฒนาในโปรเจกต์ต่อๆไปค่ะ
ครับผมก็เช่นกันครับเราก็เราก็คงต้องยอมรับไว้ก่อนเพราะว่าทางแฟนๆละครหรือว่าทางคนดูเนี่ยเขาจะเห็นภาพรวมที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
อืม
ยอมรับแล้วก็เก็บไปพัฒนาต่อไปในเรื่องราวต่อๆไปอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เชื่อว่าคนดูหรือว่าผู้ชมทางบ้านเป็นคนตัดสินที่ดีที่สุดเพราะว่าเราก็ตั้งใจผลิตมาให้ฐานแฟนๆได้ดูเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ตอนของเรายังไม่ได้ on แต่ว่า ความเป็นคู่จิ้นของเราตอนนี้คนก็แบบโอ้โหพายเรือกันสุดฤทธิ์เห็นกระแสตรงนี้เยอะไหมคะพีพีแต่ละคน
พายเรือเลยเหรอ
เออเก้า
อ่า
วี พี นี่คือมาเยอะมากจนงงอ่ะละครยังไม่ออนเลยของตอนเธอทำไมคน
ก็จริงๆก็เห็นเห็น
เห็น
อ่า
เห็นตอนตั้งแต่ช่วงก่อนงานบอลแล้ว
ค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ เป็นความน่ารักของน้องแหละ
อ่า
อ๋อ
แบบว่ามันส่งทุกอย่างไง
อ่า
อ่า
เป็นความน่ารักของพี่เก้าหรือเปล่าคนเขาชื่นชมไง
ใช่เปล่าพี่นี่เป็นสายน่ารักไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เขาก็เอ็นดูแบบเป็นผู้ชายอบอุ่น
เออ
เออ
อะไรแบบนี้แบบเข้า
อ่า พอ
อ่า
ไมโครเว
เออ
ฟ
จริงๆว่ะ
พอเขา
อะไรนะคะ
พอเขาไปแอบจับภาพนู่นจับภาพนี้พอมาดูอุ้ยเขาก็มาเราเขินนะเขาแอบจับภาพขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ว่า
คือตอนเรา เราอยู่ด้วยกันเราก็สบายๆค่ะแต่ว่าพอไปดูคลิปก็หนูก็เขินเหมือนกันนะหนูก็แบบว่าเพราะว่าพอแบบใส่พงใส่เพลงมี
ใช่ฮะ เขินครับเขิน
เออ
จังหวะ slow มีจังหวะ
เออใช่ slow slow
slow motion จังหวะเร็วอะไรเงี้ยก็น่ารักดีค่ะ
ก็อย่างที่น้องบอกนะว่าตอนเวลาเราอยู่กองด้วยกันมาเนี่ยโหนี่ ปีสองปีสามมาถึงว่า
นาน นานมากเป็นปีๆเลยค่ะ
มันทำมันปกติมันอะไรมันปกติทุกอย่างว่าเวลาเราจะเล่นกันหรือแบบว่าเราจะแบบ ดูแลกันหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆครับ
อ่า
ความสนิทสนมตอนนี้คือมันยังไงอ่ะมันไปกลายเป็นเพื่อน
ขนาดไหนล่ะ
อืมคุยกัน
เลเวลยังไง
ได้ทุกเรื่องหรือยังคะ
ตบหัวกันได้
โน
หรอ
หมายถึงน้องกับหัวเราเหรอ
ใช่ใช่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงค่ะหนูหนู
แซวเล่นครับแซวเล่น
หนูยังเอ่อเคารพพี่ก้าวอยู่
อ่า
อ่า
อ่าหนูยัง
โอเค
อ่า
เคารพพี่ก้าวอยู่
ครับ
แต่
หนูยังไม่ขนาดนั้น
แต่ว่าจะมีโอกาสขนาดนั้นใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเราให้ไม่เคารพใช่ไหม
ไม่หนูให้เกียรติพี่ก้าวหนูไม่ทำหนูไม่ทำแบบนั้น
ไม่ก็เป็นการเล่นกันแหละครับเพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าอยู่กับน้องว่าแบบสนุกสนานเฮฮากันอะไรมีอะไรก็คุยกันตลอดปรึกษากัน
อืม
ทุกอย่างครับ
อืม ถามจากใจจริงเจอกันบ่อยๆเจอกันทุกวันมี feel แบบ
อย่างที่พี่แอบถามผมเมื่อกี้แหละ
อ่า
เออ
ว่า
พี่พี่ก็ถามเหมือนกัน
ก้าวตอบว่าอะไร ก้าวตอบว่าอะไร
เบื่อแล้ว
อะไรนะ
เออ
เจอน้องพีพีทุกวัน
โอ้โห
เบื่อ
ไม่เห็นเบื่อพี่ก้าวเลยอ่า
เอ๊ะ
เออเสียงมันสูงมากเลยนะพี่
ก็สนุกเหมือนแบบ
เออ เออ
เขาเรียกว่าพอมาเจอกันมันก็ดีค่ะรู้สึกโอเคได้ได้มาทำงานร่วมกัน
ครับผม อืมถ้าละครออนกระแสจิ้นต้องยิ่งเพิ่มขึ้นไหมคะ
ฮะ ก็ฝากด้วยละกันครับ
ฝากด้วยเหมือนกันค่ะ
เราก็
ขอ
<laughs>
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ
อ่า
เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง
อย่างในเรื่องเองมันมันมีโอกาสสบตากันบ่อยทำให้เห็นฉากที่มันมุ้งมิ้งหรือใกล้ชิดกันเยอะไหมคะ
โอ้โหชิดมากครับ
ชิดมาก
ชิดมาก
อ่า
เหมือนตอนไทยคือสมมติเราว่าชิดแล้วใช่ไหมคะพี่ก็บอกใกล้อีกใกล้อีก
อ่าฮะ ใกล้กว่าใกล้กว่านี้
ไกล
แล้วดู
อีก
อีกในในกล้องมันเบาไปในกล้องมันเบาไป
ในกล้องมันยังดูห่างกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่
อ๋อ
ครับผม
เราแบบโอ
โอ้แต่ของจ้ริงนี่แบบบางทีแบบไขว้กันแล้วอ่ะ
ชิดมากค่ะ
ใช่
ชิดมาก
เออเออเออ
อืม
คือยังไงก็ให้ลุ้นกันเป็นคู่จิ้นในจอไปก่อนถ้าเกิดจะ
ยังไงก็ฝากเอ็นดูด้วย
มโนไปล่วงหน้านอกจอลุ้นได้ไหมล่ะ
หืม
นะ อย่าตกใจแรงอย่าตกใจแรง
เอ่อ
อ่ะดูไม่เป็นตัว
แล้วแต่ผีจะผลักแล้วกันฮะ
แล้วจะผีจะผลัก
พี่จะผ่าน
รอผีเรื่อง
เออ
ไม่รู้จะตอบไง
นี้ผลัก เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอผีเรื่องนี้ผลักนะ
รอผีเรื่องที่ผลัก
โอ
พีเขาเล่นเป็นผีด้วยดิเรื่องนี้
้ ไม่ใช่หนูไม่ได้เล่นเป็นผีค่ะ
เอาไม่ได้เล่นเป็นผีเหรอ
เออ
ใช่หนูเล่นเป็นคน
เออ
เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนเรื่องกลับ
เอ๊ะหรือว่าหนูเล่นเป็นผี
เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนเรื่องกลับมาเรื่องนี้ก่อนยังไงตอนถ้าเกิดถ้าพี่ถ้าเกิดผีผลักมีโอกาสได้เหรอเก้าจะเปิดทางมาแล้วนะเนี่ย
ไปพูดไปเรื่อยผม ผมก็พูดไปเรื่อยแหละฮะ
อ่าพี่พีว่ายังไงบ้างคะ
ครับผมไม่รู้จะตอบไง
ออกสิพี่เก้า
เพราะถ้าคนมันจิ้นกันเยอะๆอย่างเงี้ยเออมันก็อยากรู้
เออเขาก็อยากรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะอะไร
อ๋อ เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะตอนนี้เราก็ ชิลๆไปเรื่อยๆไปก่อน
เออ
จะเป็นการร่วมงานแล้วสบายใจ
ใช่สบายใจ
สบายใจฮะสนุกมาก
นะฮะ ที่สุดไหมคะ
หึ
สบายใจที่สุดไหมคะแบบตั้งแต่ร่วมงานมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็สนุกอยู่ครับสนุกอยู่สนุกอยู่
สนุกค่ะ
อ่า
อาจจะสนุกกว่านี้ได้อีก
อ่
อ่า
ครับ
า
อ่ะฝากค่ะฝากฝากภาพยนตร์
ฝากหนังเรื่องนี้ก่อนค่ะ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องตาม Follow ด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนที่ได้เล่นคู่กันด้วยแล้วก็เป็นภาพยนตร์ผีเรื่องแรกซึ่งเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ของเราสองคนมากๆอยากจะฝากพวกเราสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆทุกคนนะคะฝากมาดูตาม
ใช่ครับ
Follow ด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนจะเห็นพี่ก้าวลอยได้
อ่
อ๋อ
อ่า
า
แล้วก็เห็นหนูลอยได้เหมือนกันอ่า
อ่า
ฝากด้วยค่ะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าสั้นเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ตามเลยเหรอตามเลยโอเค
ตามนี้
เฮ้ยเราฝากหน่อยพี่ก้าว
ก็ก็ฝากเรื่องภาพยนตร์เรื่องแรกของผมกับน้องพีพีไว้ด้วยนะครับก็พวกเราทีมงานทุกคนจะพยายามอย่างเต็มที่ครับ เร็วๆเร็วๆนี้ได้รับชมกันแน่นอนฮะ
ค่ะ
ละครละครค่ะละครค่ะ
ค่ะก็ฝากละครพรชีวันด้วยนะคะพวกเราสองคนตั้งใจกันมากๆแล้วก็รับรองว่าพี่คิงตัดต่อออกมาถ่ายออกมาได้ภาพสวยสนุกแล้วก็ละมุนแน่นอนค่ะฝากด้วยค่ะ
ละมุนแน่นอน
อ่า
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่
ะ
ครับ
ะ
ที่เจอกันค่ะ